เล้นไปยิ่งก็ตายเออนี่นี่มากเลยมวนกันเป็นคบก็พม่ได้หรมอระไปไส้มอระไปยิ่งอ่าสูงไปสูงเลยสักทีเราส่งานสมเนี่ยเดี๋ยวเบิ้งสุงกันไปสิจับรางวัลมาดิอาจารย์ครับมูอมาจับรางวัลอ่าเยียเสิร์ฟเย่ยเซิร์ฟได้ถามปัญหาพร้อมีอยู่อีกห้าสิบพันนี่เ้อขั้นตอนได้ให้เลยห้าสิัน ยังตอบไปแล้วคนเด้อ,อ,อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าถามคำถามแกันต,กกตัวจุ่มมุมเอามือมุมเอามือค้เลี้ยวบังเห็นรูจิปิงเอาเม็ดตัวคำถามอีกเทีหึงเ่าตัวคำถามอีกเทหนึ่งบอทเทยรอาจารย์ไปจังก่ันจังก่ันจังกัน

อ้อบครับมอบรางวัลผู้สนิีนั้งต่อไปได้แก่ท่านไข่แก้วแก้วอุดมยืนงใส่ละไข่แก้วแก้วอุดมมากบ่าใครล่ะเมื่อตะบ้ไข่แก้วแก้วอุดมหนึ่งไข่แก้วแก้วอุดมสองไข่แก้วแก้วอุดมสามไข่แก้วแก้วอุดมสี่ไข่แก้วแก้วอุดมห้าไข่แก้วแก้วอุดมหกมา เดีย๋ยวนี้นะคะรับรับวัโดโทรศัพท์สองเครื่องอยังอยู่อยู่ไอ้นี้มันไม่สิ์ได้เนอ่าผู้โชคดีครั้งต่อไปเด็กแก่ท่านเป้นมาที่ยังเรื่องนี้เป็น<า> <c oughs> ยังน,ยงนี่เอ๊ะเป็นเอี้ยงจองอันนี้เป็นจอโอ้อันนี้เป็นจอแล้วไปโดยทั้งกันว่าผู้โชคดีท่านต่อไปที่เป็นผู้ใด โอ้สงดีทันต่อไปเลยแก้ทานทนสังทองอ่าก็ยัยทษนะเอาโอ้ได้รับรางวัลหลายเลยพอดีพอดีเราลุ้ตู้เขาบ่รับจากเมื่อน้ำมันหกได้หลายปวดโอ้โหสงดีทันต่อไปไลยแกทานข้ามพรจันทวงศ์ากลาบพ่อนจันทวงศ์าไปเอาจอดโอ้โหสงดีทันต่อไปไลยแก ท่านน้องอ่ะน้องน้องยูน้องจารย์ยอดพงษ์สาอาจารย์น้องยูยูงบ่อะน้องหนึ่งน้องสองน้องสามน้องสี่สิบเอออ่ะเอ้าแม่ของแม่ของปักหมอดปักหมอดลูกประโยชน์ฮอกสอด์ตมาอ่ทายลูกร่วมกัน มานะไรลลองกันมยลอกันเอาเชิญอาจารย์สายพอสายพอับรว่านจับพอดจัว่าอาจารย์รับว่ลนาร่าวนเดี๋ยวถามทุกคนตัวจุ้มมุมเอามือมุมเอามือข้เบิงเห็นรูจริงปเอานิ้วเสียบใส่แม่นหยังอให้พิ่งตอบ ตอบถึงเข้าไปหาสิบพันควายไม่กี่โป้โอ้ยอ่ะกรได้ดอกรางวัลอะเอาจับรางวันดับรางวัลหารางวัลอ่ะรางวัลตัวนี้เป็นอ่ากูต่าเนาะกูต่าคอนเทนขึ้นครัตอบไปผู้ใดสิออกมาเนี่ยถ้าในที่ว่ามีปัญหาผิวขมผิวเสียเนาะผิวดำเป็นสิวอี่ทำอาหารไปกินได้อา มาดูทุกการคุ้สูงดทานต่อไปที่ไหนขอรักกันไปกินนะเอาเมือลุมือครับหัวสุดจุ่มมุ่มอยู่นี่หูอ่าเดียวมึงเนี่ยู้จริงจริงอันนี้หเสียบใส่หูสบีท่านต่อไปเด็กแกท่านก็รักกันท่านขอรักใช่หรือเ่าเราบ่อยากได้หอดรางวัลคุณดูหน่อยเนี่ยแต่เราเบื่อหน่ายแล้ววะเออมูลอะไรได้เต็นท์นี่เอาดีๆเราอยากได้โทรศัพท์กับบ่อไหนแล้ววะ คือ,อแล้วไก่จีบเลยผู้โชคีทานต่อไปได้แก่ทานไข่ขขแก้วอ่ะทานไข่แก้วแล้วเปิ้ลมาน้ากันได้ก่อมันเออเปิ้ลมาน้ากันแตอเอายูตาไปกินยูตาผู้โชคีทานต่อไปได้แก่ท่านเอร์วิบ้นนานอ่ะานแอร์ยูตานี่เวลาที่กินต้องเอาไปฝนเสผ้าสักวันเนอ นบ้สงีทานต่อไปเนีแกทานสิทธิเดชควีไสทานสิทเิเดชโ้ททานต่อไปเนี่ยแกทานปลอยไส้ัตรเปล่อยเด้อได้รูปร่วมกันบัได้รู้ร่วมกันเด้ออะไดไมเ

ใจแล้ววะอาจารย์สมบังอยยสมบังอ่าหาเซนนะมามีบเพืนหาบเพื่นพ่ออ่าชื่อยู่ามเอามือคขาเบางหัวสวนจุ่มมุงเอามืองงไปเอาเมืองงไปสองบงเห็นรู้จีิงเลยเอาเมือเสียบใสู่ดังโอ พอคือคุบห้าใรเนี่บทีันกระไรมุ่นจักจับจังละนันหาราวนตัวนี้เป็นยังตัวนี้เป็นมากหกนาฮารามามักนาเกิดเป็นมื่ว่าจเอามือเป็นเงตัวนีาจากเข้าในคอาเจนไเป็นหินเดียวนอกสารุณสุขภาพเดียวนากได้พร้อมมาร์กนาไปอีกเนาะมาเบิ้งน้ำกันมาดูน้ำกันมาผู้ชมนี้ท่านต่อไปเป็นผู้ใดผู้ชมมีท่านแรกในแก่ท่านกันทอนซิริวุ กันจะคลอนเราไปมันเหลือจ้ากันเหลือโทรศัพท์สองเคงเรื่องตัวเล็กๆเลยอ่าผู้โชคดีทางต่อไปในแก้วท,า,ทานใครแก้วอย่าอย่าไปเสียใจพีน่น้องเฮ้ยเขาได้รางวัลเดกหน่อยเอายังมีโทรศัพท,ท์กับกาการผู้โชคดีทางต่อไปในแก้วทานสุดท้ายพบขาวสุดท้าย

ใครกได้องเอาไมอีกาเอาไมอีกเอาสิม่วงแน่นรับบัดนี้ับบัดนี้เป็นอย่งนั้บอกวาเดี่อาหลดแติสติกือบ้านหลาหลดแล้วเอาบาเดี่ดแม่บัดนี้เออเอาอาจารย์ได้ละอาจารย์ได้ละวะจารย์ได้บัดนี้เอา นูเซ่ยอูเซ่ายไปเดินูเซ่ยมาจับรางวัลมาถามทุกคนจับรางวัลเหม่แปดรางวัลหัวสวดนมุ่งหรือเอามือลูกมือขึ้นเลยเห็นดูจริงจกเอามือสวดเสียบเสียบใส่นี่แมมใหญ่หันยังผมโตระสาบโอ้ยพ่ออีเมะปุ่มตัวสัมทันไม่มีหูอย่นี้เนี่ แปดานเงินอ้าวไปจปดลวันแต่งไงโพสตจะกนได้แปดแปดในยินพันวอกอยู่น้คผู้กตอบรุ่งเขาตัวแอั้นบน่ายออ้าแปดลางวันเบิรดซิดแปลางวันเด้อมันครบเด้ออาเอ่านแบบรถเรียวครับโอโซนท่นต่ไปเด็แกทานคพูจันทะวงสาอปรงเขา โซดีทต่อไปเดกทนบาสนาพธิระเออไปโอ้สีต่อไปเดกแท่านนดนดเอียงกดหลอดหลดทานนดทานนดนดน้องนดน้งนดโอ้สต่อไปเดกแทนรัตนวนุริยะโอ้สดทต่อไปเด็กแก่ท่าน ลับห้แสงประจันลับไปแสงประจันโู้ทรงท่านตอพได้แก่ทานจันทร์อศิริมงคลรกับผู้ทรงฤท่านุภาพได้แก่ท่านคําเบร์หอมสมบัติผู้ทรงท่านสุสธาได้แก่ท่านสุมเงาสารีอะผู้สดทธายแล้วบ่นี่ ผู้สุดท้ายสำหรับรับตัวดีเอามันขึ้นยังเหลืออยู่อันหนึ่งแม่นบ่โอ้แล้วเนี่านทอดที่ยังบัดเนี่อันนี้แม่นยังนี่อันนี้แม่นยังได้เบิ่เอามาเบิ่อันหนึ่งโอ้คาซูโยโอ้คาซูโยเป็นของใส่เกี่ยวกับเบียรีสไล ลู่ชันลูชันสองันองพัลาสองสองสองาวันเอารางวัลเอาอาจารย์ลู่อจัรย์ู่จารย์อาจารย์ูจรมาจับสองาวัาดีขาดท้องนีเดี๋ยวถามถามแลนถามกตอบได้ยงบ่โทษคําถามเพื่อนครับถามสวดจุ่มมุมเอามือมุมมือค้ เห็นนู่ที่ปิงเอาสิ่เเสียบใส่แม่นยังท้องสองโอ้ยท้องส่งทางใดดิจ้าบังวันสองรางวันเอาตอนนี้เป็นโกซันนกโซลซันอ่าสองรางวันยังไปโอ้โชคินท่านต่อไปในแก่ท่านบุญเดียงแก่บุญเจริญอาจารย์บุญเดียงอยู่บ่ อ่าบุญเลี้ยงหนึ่งบุญเลี้ยงสองบุญเลี้ยงสามบุญเลี้ยงสี่บุญเลี้ยงห้าบุญเลี้ยงหกเบิกเสียดจับไปอ่าคุณทรงดีท่านต่อไปจับไปอีกหนึ่งอัน้แก่ท่านหนูใส้ปุชส้อนท่านหนูใส้มาอ่อคุณทรงดีท่านต่อไปได้แก่ท่านดันแก้วออนตาแก้วออนตา เป็นภาคหลวงสามรางวันสามรูนนักการบูโองีที่ได้รางวันเดี๋ยวนี้มาต้มือถือที่เป็นผู้ใดเนาะเอาอาจารย์จะทวนจะทวนมาครับเสามร่างวันเดี๋ยวป้าถามทุกคนคำถามถามบางอย่างจำได้ยุบบอทวนคำถามแล้วก็ตอบคำถาม เออสวดจมุูกเอามืองุมมือครับเบิ่อเห็นรูจี่ปเอานิ้วเสียบใส่แม่นยังว่าแม่นยังควายจิโร่มาจ้ะควายจิโร่เออขวายจิโร่เอาไปขวายจิโร่นแหละอาจารย์ไปสามระวันสามร่างวันเรามังคีบุกเนาะเรามังคีบุกว่าอ่าเอาไปขึ้นใบหนึ่ง ภูสุกีท่านต่อไปได้แก่ท่านผู้มีแสงทอง้อได้ผัดลุ่มไปตัน้วภูสุกีท่านต่อไปได้แก่ท่านอาหอมสมบัติอาหอมสมบัติมาไว้ไว้มาไว้ไว้เปิดเวลล่านะพ่ได้าอีเดจเจ้าภูสุกีท่านต่อไปได้แก่ท่านน้องยอดเนาะแม่ของแม่ของโอยโอยอยากว่าอ๋อร่อย แม่ต้องมอดเอ่อขับรถลูกไปเหมือนจับเต้าอ่าต่อไปเป็นกระติ๊งละมอดเอาไม่ว่าเอาไม่ว่าจับตองรางวัลตองรางวัลเออไม่ว่าจับผู้ใดผู้หันใดเย็นฝ่าตรใจเด้อเออโทรศัสับยังอยู่ตองอันอ่าโอ้สมีแทนต้อง นี่เลวเรเราไมมีกระติกนะพ่ออยู่งัอนเราเราเล่อยไกบอกไม่วาพ่อแผนเท่านั้นนตัวนี้เอ๋ยอาจารย์พิวมาต่กันอ้ยผู้ใด้เป็นผู้เขียนอ้ยเหลือยังบัดนี้อาราวนุท้า้ข้าทได้ข้าทได้เอา ตางวันซุ้มไทยบอกบอก่ให้ต yup> uh ั้ง่องจับดอกเดี๋ยวเขาสิมาลิกโลเอาเต้นแก้วตาบ้าเต้นแก้วตาเออเอาเต้นแก้วตาเป็นอ่าเป็นงวัหญ่เนาะอ่าตอนนี้เป็นโทรศัพท์มือถือแม่คงเป็นโทรศัพท์เมียถือเอาเข้มหัวสวดจมงเอาเมื่อกุมเมื่อคข้มเห็นหู้จิปิงเอานิ้วเสียบใส่เนียนยัง หอยกุ้งกรนจับไปดนก้นกุ้ง่ปะเอ่อผู้โชคดีท่านต่อไปที่ใดจัลำมันใหญ่เป็นโทรศัพท์มือถือก้อนเมียถือสิเป็นผู้ใดมารลุดน้ำกันผู้โชคดีท่านต่อไปในแก้ท่านบุญมิ้งดวงมา luang luang ah kayaknya men na banthun a ha ho garwa da gvidia